สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้คุณยายก็เป็นวันดีวัน อ่าอ่าวันขึ้นเก้าค่ำเดือนสามวันพฤหัสบดีวันนี้เป็นวันดีวัน อ่าวันมีโชคมีชัยวัน อ่าเฮงเฮงรวยรวยวันมีความสุขความเจริญนะคะ วันนี้ขึ้นเก้าค่ำชีวิตก้าวหน้า คุณยายก็อยากมาขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เมตตานะคะอาคอกน้องน้ำโพทราย แล้วก็เทิบนะคะที่ท่านส่งคะแนนมาให้นะคะ วันนี้คุณยายก็ขออ่านรายชื่อรายนามท่านนะคะ อ่าก็ <coughs> อ่าขอขอบพระคุณนะคะขอขอบพระคุณที่ท่านเมตตานะคะ ขอบคุณป้าแดงนะคะ คุณป้าแดงขอบคุณคุณพ่อบอย ขอบคุณคุณป้าน้ำฝน ขอบคุณแม่ทัศพร ขอบคุณแม่นิยดา ขอบพระคุณคุณเซวิตลาซานเลสเตอร์ลองนะคะ ขอบคุณแม่อิสรีขอบคุณคุณแม่เล็ก ขอบคุณคุณแม่เจนเจนขอบคุณคุณแม่ลินลินขอบคุณคุณแม่อิ๋วขอบคุณคุณแม่ยอด ขอบคุณคุณแม่ลินดา ขอบคุณคุณแม่เบ้นขอบคุณคุณแม่เป็ดน้อย ขอบคุณ อ่าคุณแม่แอปเปิลขอบคุณคุณแม่นีด้าขอบคุณคุณแม่อิ๋วขอบคุณคุณแม่บัวลอย ขอบคุณคุณแม่พวงคลาม ขอบคุณคุณแม่พุทธาขอบคุณคุณแม่เงียม ขอบคุณคุณแม่โคกกี้ ขอบคุณคุณแม่วีละวัน ขอบคุณคุณแม่กุ้งเก่ง ขอบคุณคุณแม่เอื้องพร ขอบคุณคุณแม่รัตขอบพระคุณคุณแม่ราตรีขอบคุณคุณแม่เรวดี ขอบคุณคุณแม่สารปันธาขอบคุณคุณแม่ล่า ขอบคุณคุณแม่สุนมิตรา ขอบคุณคุณแม่สุรพี ขอบคุณคุณแม่กัญญา ขอบคุณคุณแม่อ้อย ขอบคุณคุณแม่กันดา ขอบคุณคุณแม่กวินนาถขอบคุณคุณแม่โม ขอบคุณคุณแม่บี ขอบคุณคุณแม่ปฐมพรปะทะปะทะพร ขอบคุณคุณแม่อุ ขอบคุณคุณแม่พวงเพ็ญขอบคุณคุณแม่มะทุรสขอบคุณ อ่าคุณแม่สุรพี ขอบคุณคุณแม่ภัยพันธ์ขอบคุณคุณแม่ฉลวย ขอบพระคุณคุณแม่วิละพร ขอบคุณคุณแม่สุวรรณา ขอบคุณคุณแม่ดารณีนะคะอ่าแล้วก็ขอบพระคุณ น้องครีมที่เป็นสะพานบุญขอบคุณน้องนโม ขอบคุณน้องแก้วตา ขอบคุณพลายวันชัย ขอบคุณแม่จันดีโมโพ ขอบคุณทีมงานช่างป่า ขอบคุณควานเขียวนะคะ ที่ท่าน อาเมตตานะคะอ่าเป็นสะพานบุญให้นะคะ แล้วก็ อ่ารายชื่อยังไม่หมดผิดตกตรงไหน คุณยายก็ต้องขอโทษขออภัย คุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่า บางทีก็หลงก็ลืมมัน <coughs> มันยากมันมันมากมายเลยเลยนะคะ บางทีคุณยายก็หลงก็ลืม ต้องขอโทษขออภัยขอบคุณ คุณแม่ เอฟ ซี จากน้องมิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณ อ่าคุณแม่หนึ่งนะคะ ขอบคุณอ่า อ่าคุณแม่แอนนะคะ ขอบคุณคุณแม่หญิงจากเยอรมันนะคะ ที่ท่านมอบความรัก มอบความเมตตาให้นะคะ อ่าก็ขอบคุณ อ่ะวันนี้ก็แม่พิมพ์ขอบคุณแม่วันขอบคุณแม่ยาดมด้วยนะคะอ่ะคะแนนก็ <coughs> ที่ท่านเมตตา อ่ะมอบความรักให้นะคะขอบคุณคุณแม่เกสรด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่โชคดีนะคะ อ่าที่ท่านเมตตา ให้กับ อ่าข้อขอบคุณน้องบูมนะคะขอบคุณคุณแม่นกเล็กนะคะที่ท่านเมตตาเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ช่วยเหลือคุณตาคุณยายมาตลอดนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ฮะ โบจูเลยก็เหรอ อ่ะขอบคุณน้องเลียมน้องเลียมด้วยนะคะขอบพระคุณน้องเลียมคุณยายลืมนะคะขอบคุณน้องเลียมขอบคุณคุณแม่บอนนี่ขอบคุณคุณยอดนะคะขอบคุณ อ่าหลายๆท่านเลยขอบคุณอ่าคุณนุชด้วยนะคะอ่าถ้าผิดตกตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะแม่ๆค่ะเพราะว่า บางทีคุณยายก็ลืมขอโทษขอโทษขออภัยอย่างสูงด้วยนะคะคุณแม่นะคะอ่าก็ขออวยพรตั้งจิตอธิษฐานวันนี้ขึ้น อาเก้าค่ำเดือนสามวันพฤหัสบดีขอให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมานี้ขอบารมีน้องช้างห้าเชือกบารมีคชสารองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จพระครูประกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในสากลโลกนี้นะคะจงดลบันดาลประทานพรให้แม่แม่ทุกท่านนะคะที่เมตตาได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามไปทั้งหมดนี้ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะท่านประกอบธุรกิจบริษัทการค้าการขายหน้าที่การงานใดๆก็ขอให้ท่านจงเจริญรุ่งรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นเงินไหลนองทองไหลมา เฮงเฮงรวยรวยรวยแล้วรวยรวยอีกรวยแล้วรวยยิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐก็ขอเกิด ขึ้นกับชีวิตครอบครัวและตัวของแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้คุณยายเองก็ อามาขอขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้มันเป็นวันดีคุณยายต้องรอวันดีๆที่จะขอบคุณท่านให้ชีวิตท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแม่ๆคะที่ช่วยเมตตาอาคอกน้องน้ำโพแล้วก็เทิบ น้องได้หลบแดดหลบฝนนะคะคุณแม่คะก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ที่ช่วยเมตตาป้อนผลไม้น้องทุกวันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คุณยายได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมานี้ผิดตกตรงไหนคุณยายขอรับโทษเพียงแต่ผู้เดียวนะคะคุณแม่คะคุณยายก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้คุณยายก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ